แม่น
ตึกปลายมันได้เนาะเหยียบน็อตเลยเพราะมันตะปูเบิ่งอันนี้มันนี่คือแบบ น้องมันมาเลย เนาะ ทางนั้นก็เรียบร้อยทางนี้ก็เรียบร้อย อ๋อเก่งแต่ว่า พริกขี้หนูได้นี่ หนึ่งสองสาม อืม อาบน้ำน้องนะ อืม ไป มันรักเลย <laughs> บ้าหรอบ้า หก แนวมีน้ำน้องหันน้ำมองขาน้องน่ะออกมา เป็นยังนะ กลับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ทุกคนเนาะวันนี้กะพอกับซองสบุญเนาะ อยู่ที่ห้านกล่อมพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ กำลังเตรียมทางทีมงานขึ้นเหนือไปเหนือ สุดชายแดน ตีนรถเหยียบ ยัง
ตะปู
<laughs> เจ้าจะไปเหยียบยังตะปูล่ะ อ่าคงอาจจะได้มาม่ากับขนมยังไม่ได้ไปเอาเขาเนาะ
ฮะ
ยังไม่ได้ไปเอาเขาอ่ะ
เข้าอีก ข้างในนี้ได้เลย
มันรู้ว่าข้างในอ่ะ
ข้างในมันก็เต็มเลยเนี่ย
ผมคิดว่าว่าเท่านี้ได้ก็วัดเงินวัดตั้งเท่าไรได้ อ๋อแต่มาทำเอ็ดทำปลากระป๋อง
ไปจัดเต็มหมดเต็มที่เลย
โอ้ขนม ก็มาพี่เพื่อนพี่น้องไอ้ขนมก็เอาของไทยได้เนาะ อืมมาม่าก็ยังอยู่ในพี่อีก อ่า รีด ดินรถแปรมาเช็คลมเบิ่งรถแม่นเหยียบตะปูเหล่มบักไง
น็อตได้หัวน็อตห้านั่น
อืม ในอื่นให้เหยียบบ่เหยียบเนาะไปเหยียบตะปูว้าเจ้านี่ แค่เสียเงินเสียคำ เหยียบ เหยียบหัวนอตบักไง ซื้อมาม่าอยู่ข้างในก็มีเนาะ รวมหมดแล้วมาม่านี่ได้อยู่สามสิบ สามสิบแอบไปพี่น้องเอ้ยได้กับข้าว ข้าวนี่สั่งไว้แล้วยังไม่ได้ไปเอาขนมได้สามสิบแพ็คสามสิบซบเนาะ สามสิบมาม่าก็สามสิบ แต่เบิ่งเงินอีกก่อนเพราะว่าเขาจะได้เฉลี่ยเบิ่งให้พี่น้องเพราะว่าข้าวกันได้แยกไว้แล้วเนาะ แล้วก็สิอยู่ข้างในฝนพอยันฝนตกเมื่อกี้นี่ก็ซื้อผ้าตัง แต่ฝนตก เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งลมเบิ่งหยางให้ก่อน อืม แล้วได้ไปปะยางบ่
แม่นไปป้าอย่างครับ
อืม ไปไปมันไม่ได้ใช้ตัวนั้นไม่ใช่แบบอะไรยังยิงแทงนะ
แพงนะ มัน เฮ็ดนี่เนาะแค่แต่เขาสิปะ
เนี่ย โอ้
เขาอยากเฮ็ดแบบสั้นก็ได้แต่ว่ามันนั่นมัน
มันอยู่บนทนบ่
แม่นอยู่มันตั้งแต่มันแล่นไปแบบมันก็มันก็จะรุดอีก
อืม
เอาปะดีกว่ามันจัง มันจังอยู่เฮิงนะ
เออเป็นอยู่หึงเนาะ ดีแต่ยังไม่ได้ไปเอาเข่าก่อนเนาะไปเอาเข่าก่อนพอยัง เข่าสอบละห้าโล หกสิบสอบ สอบละห้าโลหกสิบนี่ก็ใส่นี่ก็ทีเต็มเลยกระบะรถ เลยจัดก็ต้มขนมแล้วก็พวกมาม่าเอาเข่าข้างในรถน้ำแน่
คนถึงมา
ฝนก็ขึ้นมาเพราะฝน
คนขึ้น
มันคือนี่แหละอยู่ห้าน
เนาะ
นี่เลยไปพี่น้องเลย อืม ห้านซ่อมแปลง เออเบิ่งก่อนบาดนี้ โอ้ทางว่าต้องมีย่างไปเบิ่งทางบ่าวเรายินนั่นหัวน็อตออกละ อืมยินออกยากเติบได้เนาะ อืมยากเติบบ่
หัวน็อตพอดีเลยมัน
โอ้
ในหัวน็อตมันมันสีมันงอแน่บัดนี้เหยียบติดเข้าไปเลยพอดีเลย
เรียบร้อยเลย
แม่
หัวน็อตหัวน็อต ไว้ว่าแบบไปเลยติ
ก็อย่างว่ามัน
อืม
มันซึมเลย หาเบิ่งว่าบ่เห็น
มันกระทุกอันแรกที่กระเทียม
แม่น
ตึกปลายมันได้เนาะ
เพราะว่ามันใน
อ่ะ กดหัวน็อต อืม โอ้ ไปเหยียบน็อตเลยเพราะมันตะปูเบิ่งอันนี้มันนึกว่าตะปู บอกว่ามีว่าอย่างอื่นบืดไปอยากบ่เหยียบว่ะ เหยียบไปเหยียบนะเสียเงินเสียคำ <sighs> อ้ายพี่น้องเลยเนาะ อ่ะ แหละเราก็จะได้ไปเอาเครื่องยังมีเครื่องสั่งไว้อีกอยู่พ่อพี่น้องอะเนาะ นี่ยังบ่ได้เบิดเท่านี้ได้นี่ มาม่าเฮาก็ได้สามสิบ แอบ อืมน้องเรือ ขนมขนมก็มี แล้วตอนนี้เนาะมีจำนวนหนึ่งพ่อพี่น้องเลย เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกแต่เงินเดือนเฮาก็ซื้อมาม่าเพิ่มอีก มาทางพี่เพิ่นแนะไว้แล้วแต่ว่าเงินหันเนาะเสียเบิ่งแล้วพ่อพี่น้องเลยเนาะ แน่เบิ่งมาม่าข้าว ปะนี่ก็เป็นไผสิเป็นคนโชคดี โชคล้นใหญ่ โชคใหญ่ล้นทับไปพี่น้องเลย เดี๋ยวรอถ่าเบิ่งน้ำกันเนาะ ตอนนี้ก็รอถ่าทั้งอย่างรถให้อยู่ อยู่ห้านซ่อมที่แหละเนาะ เบินเบินก็คือสิฮู้ว่าเป็นไผเป็นคนโชคดีค่ะพี่น้องเลย รอถ่าติดตามน้ำกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ กะทั้ง ใครก็ถามสบุญว่า เออบ่ไล่เนาะบ่ไล่ถามว่าสบุญสิได้ขึ้นไปน้ำหมู่บ่วะ ยันสิบ่ได้ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเลยส่วนหลายเลยเปอร์เซ็นต์หลายบ่ได้ขึ้นแน่นอนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ทางสบุญก็ ก็ไกลๆหรือว่าช่วงเนาะช่วงนี้ตั้งแต่สบุญเฮ็ด YouTube เนาะหรือว่าไกลๆดีก็แม่นสิบ่ได้ไปพ่อแม่พี่น้องเลย ก็อยู่ได้แต่แถวใกล้ๆนี่เนาะ อยู่ได้แถวใกล้ๆนี่ก็ถือว่าดีแต่เฮาก็ หิมใบนี่ก็ดงเหยียบอีกได้นี่เนาะ น็อต อยู่แคมทาง ไปทางใดก็รอถ่าเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึง ก็ไปเอาเข้าอีกเทื่อนึงเด้อปลาดุงเลยบัดนี้คันนั้นลากกันมาเลย ก็แกน้ำก้อน แดงน้อยได้แดงน้อยน้องเอ็นเอ้ยบิวได้นี่ ชูน้ำก้อนเท่าใดไอ้แดงน้อย อืม โอ้ เรียกเราบอกของเฮานะ
นั่นแหละมันเกิดร่มอยู่
เติมลมบ่ อืม มันเติมลมให้ เอ้า ก็ชุกอาวัดนี่ พอ ผู้ว่าอยู่รถนั่นนะแลนไวเขาวันโคกเห็นบ่เจ้า บอกได้ว่าทางบ้านเอ้ยมันแห้ง เจ้าทางมันโคกเรียบร้อยรุดร้อยถ่ายกะ บอกแล้วว่าอย่าแลนไว้อย่าแลนไว้ <laughs> บ้านเอ้ยเนี่ยมันแน่นอนแน่บ้านเอ้ยอ่ะ เนาะ อืม รถส่งน้ำก้อนแล้วอันเขาส่งน้ำก้อนมันโคกไปเลยไปพี่น้องเลยนะ อ่ะเนาะ หยอกทั้งน้องคนผู้บัวส่งน้ำก้อน โอ้ตุ๊ <laughs> รถอ่ะ ต้นชิคุแหละเพื่อนก็ดี แล่นแห้ง ปล่อยแอกเพิ่น ตัดบ่ได้วะ ปะรอถ่ารถเฮาบาทนี่ เป็นจังได <laughs> หัวอัก สตาร์ทบ่ได้แล้วอ่ะสตาร์ทบ่ติด อย่าลากกันมาเมื่อกี้นี่ บอกแล้วว่าอย่าเล่นไว้ว่ะ
ทางบ้านเฮาเรียบร้อยเลยบ่
เรียบร้อย บอกว่าอย่าเล่นไว้ว่ะ น้องมันมาเลย เนาะ อืม เรียบร้อยเรียบร้อยบาทนี่ ทางนั้นก็เรียบร้อยทางนี้ก็เรียบร้อย บอกหยอกคนนั้นนั่นแหละบอกจะเล่นไว้ทางมันเรื่อยเห็นปะ รถเจ้าได้ชิคุวัดหัวแอก เจอทางมันโคกก็อยู่เลยแต่ละคัน ว่าดู เท่าไรมาต้องมีถามทั้งวันใจเลย
บ่ได้ถามมันเอากันแล้วนะ
อืม อ๋อห่านเข่าโทรมาตามมาได้กินนี่เพิ่นยันเฮาตัว
โอ้
<laughs> เจ้าแท้ว่าสบุนเราอ่ะ
หมดเวลาเลยนะครับ
อ่า เพราะว่าคือนัดตั้งแต่บ่ายโมงเด้
ค่ำแล้ว
ตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ยเราฝนตกเราอ่ะสิได้เอาเข่าในเราอ่ะถ้าบ่เอาเพราะว่าเราให้ทางคนงานเราเอาออกมาไว้นอก ก็จะยิงปืดๆก่อนบาดนี้ อืม โอ้ต้องเอาเล็กนี่ออกอีก เรียบร้อยบาทนี่ ร้อย อ่ะ ถามทั้งสาวด้วยเท่าไรหามาทางนี้ อืม ป่ะบาทนี่ รถคันนี้ยังบ่ได้เอาอยู่
เออ
สตาร์ทบ่ได้นักน้ำก้อน โอ้ เป็นมาส่งน้ำก้อนอยู่บ้านเฮานะฝนน้องมิดเลย
เออ
แต่เอาเขาขึ้นแล้วก็สิได้ผ่าตางปกไว้ก่อนยันว่ากองมีได้ ขาด เพื่อ เพิ่นเอาไปทั้งพุ่นเนาะเพื่อสีนั่นน่ะเละเทะไปได้กอง
เออ
ลงมิดแล้วตอนนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง <laughs> เปียกประโยชน์เลยเนาะ
เออ
อืม ดีสั่งข้าวไว้ไว้พี่น้องไอ้ห้านประจำมันแหละ ราคาสำคัญที่ในตลาดเนาะเป็นขายราคาส่งให้ ไป มันเลยจดจองเพิ่นไว้ก่อน ยันบ่มี โอ้ พี่ก็แน่นแนดได้ทางนี้
แม่น
แน่นปลากระป๋อง โอ้ ลงก่อนบะนี่ฝนลงมาเลย อ่ะ อ๋อตัวกล้ามเป็นมันมัดทั้งผู้ว่าสมน้อย เฮ้ย
ได้ไหมพี่เดี๋ยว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 ให้ขึ้นเถอะ เดี๋ยวไปเอาผ่าตังก่อน
ยันกองมีนะ เอาเลย ฟ้าอะไรดีวะฮะ อ๋อเก่งแต่ว่า พี่ขี้นูได้นี่ อ้าวมีกระจ้องใช่ไหมเนาะ หนึ่งสองสาม อืม <laughs> ได้ว่าเจ้า ด้วยด้วย ว่าต่อยแหงแท้ต่อยเนาะ อาบน้ำน้องนะ อืม
เนาะ
ไหน มันหนักเลย <laughs> ผงลงกันก็ได้น้องอย่ามานัก เอ่อ
จะตอบไหม ตอบ ตอบแล้วแล้ว
บ้าหรอบ้า
ลบหนึ่งสองสาม
หก แนวมีน้ำน้องหันน้ำมองขาน้องน่ะออกมาก่อน
บ่นี่บัดนี้เรียนกันนี่เลย
อืม
มันเดือดสามคน เออครับ เดี๋ยวให้เจ้า
ป้าติดรถจนแปรหาจะไปเติมรถมากินนี่ติดรถแปรนะ
ต้องเหมือน
ฮะ
ขึ้นมาเลย
อืม
เออหนึ่งสองสาม เอา ไปคุ้มมัน ไปคุ้มมันเนี่ยแม่นเหรอไปเลยปะ
บ้าละบ้าละ หก หกว่า
ครบแม่นเหรอ
เอามาม่าลงดุมพัน
เดี๋ยวลองลุมลง
เออตัว ตีนรถ <laughs> ขนาดจะเติมมาได้นี่
ได้ปะโอเค
ยังไม่ได้ออกมาเบิดอะไรข้างในอีกไปพี่น้องกันเนาะ อืม
เอานี่ตึงไว้มานี่
อืมเอาเอาข้อสอบข่าวแล้วเต็งไว้ คือบ่วิทย์เนาะอ่าน แต่แต่ว่าข้าวหันได้อยู่แล้วมันค่าถุงยางมาตรงนี้เลย
เอาอย่าหลอกคนนั้น
อืม หวายตกตกแห้งเขาแห้งเขาบาดนี่ อ่า เออได้ได้ก้อนวักเศษบอกเนี่ยเต็งไว้เพิ่นบ่ห้ามบ่เนาะ ไปดีเลยไม่นะ <laughs> ถ้ามันไม่นะเอาเสียน้ำกันเนาะ <laughs> โอเค บาทนี้ เรียบร้อย <laughs> ไปเข้าไปจ่ายเงินก่อน ขอบใจขอบใจน้อง เลย ไปเนาะหลังจากที่เอาเข่าใส่เรียบร้อยวันนี้ฝนตก มาจอดรถเอาเครื่องเข้าในอีกแล้วก็ ข้างนอกนี่ เขาสิเอาไว้ซ้ำที่ว่าเขาเอาไว้ได้เนาะ แต่ผู้อื่นจึงเอามาร่วมกันซีสมาสเลยเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ อืม ฝนก็เนาะอ๋อหนาฝนไปสิ ลำบาก แต่ว่าบ่มาดีๆอันแดดนี่พึ่งบ่ได้เนาะ พึ่งรุดไปเบิด งุ้มน้องเพิ่นเอามาส่งแล้วบ่
มาแล้ว
อ๋อ ต้องนมให้น้องพิง เพราะว่ากินนี่ฝนตกแห้งกินนี่ต้องเม็ด ยันของเปียก มันจะได้มอบให้เจ้าของเพิ่นในเปียกก่อนเละเทะเอาไว้เลยเนาะ <laughs> ใส่น้อยสิเป็นเจ้าของนี่ อืม ยังเป็นแต่แต่เลย มาบ้านนี้ ไปพ่อกัน ก็ให้พี่น้องเลยเนาะ อ่ะโอเคตอนนี้กะ ขึ้นมารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้พี่น้องเลยเนาะโดย นี่ในรถก็แม่นเบิดทุกอย่างให้แม่งบ่แม่นในถุงตัวนี้ให้พี่น้องเลยเนาะ เต็มโอ้ย <laughs> ถามเลย เต็มแอดเลยเป็นสปากกระป๋องมาม่าก็อยู่ลุ่มให้พี่น้องเอ้ยหรือว่ามีอะเนาะโดย อ่ะก่อนอื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ทางสบุญกะ เอาวางโทรศัพท์ก่อนเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งพี่ศรีดีวันหลายๆเด้อที่พี่ได้มอบหมายงานตัวนี้ให้ทางสบุญเนาะ มอบหมายให้ทางสบุญเป็นสะพานบุญให้ยิ่งใหญ่ขนาดไปพี่น้องเลยก็สาธุเด้อพี่เด้อขอขอบมุกขอบใจพี่หลายๆเนาะ ก็ถ้าบ่มีพี่เฮาก็สิบ่ได้ทำบุญใหญ่ๆไปพี่น้องเลยทางพี่เพิ่นก็ มักเกี่ยวที่ไว้ทำบุญทำศีลตลอดมาเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อสาธุเนาะ แล้วก็แม่นไผ ที่รับ รางวัลชิ้นใหญ่หรือว่าโชคใหญ่ล้นทับไปพี่น้องเลยจากไหนก็รอถ่าเบิ่งน้ำกันเนาะ โดยรอถ่าเบิ่งน้ำกันเด้อเพื่อพี่น้องปลาลุงเอ้ยเพราะว่าทั้ง สบุญยังไม่ได้แจ้งบอกว่าเป็นไผแต่ว่าในทีมงานนี่เนาะมีอยู่สองท่านที่ชีได้โชคใหญ่ล้นทับมื้ออื่นเพื่อพี่น้องเลย จังอะไรจังไรก็รอถ่าติดตามน้ำกันเนาะ มื้ออื่นมื้อนี้ก็มีทั้งดีมีทั้งร้ายไปพี่น้องเลยเป็นจังไรว่ามีทั้งดีทั้งร้ายเนาะเพราะว่าไปซื้อเครื่องไปซื้อเครื่องออกมาได้เบิ่งตีนรถเป้ไปพี่น้องเลยเบิ่งตีนรถเป้รถเลยอันใดเปิดเบิ่งบัดนี้มันประจอดรถเบิ่งเบิ่งรถตีนรถเป้ แต่ใช่เลยเหยียบตะปูหรือว่าเหยียบน็อตนั่นแหละเนาะเบิกยาวหนึ่งไปพี่น้องเลย ป้าจังไรคลิปนี้สบุญก็บอกทองมีก็จะได้ขอลาพี่และน้องไปก่อนขอขอบคุญขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาขอขอบคุญขอบคุณ ทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจได้ที่ลืมบ่ได้ก็คือทั้งพี่สิริวัลในไลน์ได้พี่เด้อขอขอบคุณขอบคุณที่ฮักแพงติดตาม สบุญมาตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันนี้เนาะขอขอบคุณขอบใจหลายๆด้วยว่าขอขอบคุณขอบคุณทั้งเฮาทั้งสองคนขอ
เลย
สกาวาสบายด
สบายีดี
โดยป่า